ตอนที่สี่สิบห้า สวัสดีครับผู้ติดตามและ ผู้ที่หลงทางเข้ามานะครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในบรรยากาศเคมุกไกของตั๋วฮ้ายอย่างฮา จะมีชีวิตรอดเอาได้อย่างไรตอนที่สี่สิบห้าความว่า เรื่องที่ท่านนำมาถ่ายทอดไม่ใช่เรื่องที่ท่านเรื่องที่นำมาถ่ายทอดนี้เฉินชิงชิวฟังแล้วพบพบจุดที่น่าสงสัยมากมาย ยี่หวังใต้ซือกับกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงราบเรียบราวกับเป็นเครื่องบันทึกเสียงพอทราบเรื่องนี้กงจู่เฒ่าก็รอบส่งข่าวให้ผู้นำสำนักที่มีชื่อเสียงทราบทันที ทุกเดือนเทียนหลางจิงจะนัดพบกับซูซีเหยียนเดือนละสองครั้งที่บรรพตน้ำค้างขาว ทุกสำนักตกลงกันว่าครั้งต่อไปที่คนทั้งสองพบปะกันจะรวมกำลังกันไปล้อมปราบเทียนหลางจินสำหรับเรื่องราวหลังจากนั้นก็เป็นการศึกที่บรรพตน้ำค้างขาวแล้วสถานการณ์ในวันนั้น ขอให้เจ้าสำนักเยี่ยซึ่งอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยเป็นผู้ถ่ายทอดจะดีกว่าเยี่ยชิงหยวนแสดงความคำนับ ก่อนเล่าว่าการศึกครั้งนั้นความจริงแล้วไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรให้เล่ามากนักเทียนหลางจินคาดไม่ถึงว่าเมื่อมาแล้วกลับไม่ได้พบซูซีเหยียนแต่เป็นผู้ที่มารอล้อมปราบข้างกายมีเพียงขุนพลเผ่ามารผู้เดียว ที่ชื่อว่าจูจื้อหลางเพราะตกอยู่ในวงล้อมจึงได้เพลี่ยงพล้ำถูกจับแบบนี้เรียกว่าเป็นชัยชนะที่ไม่ต้องรบอย่างได้เย่ชิงหยวนบอกเล่าอย่างเรียบๆไม่มีการปิดบังหรือเสริมแต่งใดๆทั้งสิ้นหลายคนในที่นั้นมีไม่น้อยฟังพวกอาจารย์และผู้อาวุโสโม้เรื่องศึกที่บรรพตน้ำค้างขาวมาตั้งแต่เด็กจนโตพอได้มาฟังฉบับของจริงไม่มีการตัดต่อบ้างก็กระอักกระอ่วนบ้างก็ขุ่นเคือง เย่ชิงหยวนเสริมว่าจูจื้อหลางเอาตัวเข้ามาปกป้องผู้เป็นนายถูกศาสตราวุธวิเศษของสุจุนฆ่าไปเต็มๆคืนร่างกลับเป็นเครื่องงูหนีรอดไปได้ส่วนเทียนเทียนหลางจินก็ถูกสะกดไว้ใต้บรรพตน้ำค้างขาว ที่แท้ร่างของจูจื้อหลางที่เขาพบที่ถ้ำหญ้าน้ำค้างขาวคราวนั้น เป็นร่างที่ถูกเจ้ายศเขาสยงติงเฟิงรุ่นก่อนใช้สายฟ้าฟาดใส่จนมีสภาพเช่นนั้นดูจากวงจรสมองที่แบ่งแยกบุญคุณความแค้นชัดเจนนิดหน่อยก็เป็นต้องเอาคืนแล้วเฉินชิงชิวยังไม่ทันจะมีเวลาคิดต่อระบบก็โผล่มาแจ้งข้อความปี๊บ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 ปิ้งปองปิ้งปอง โปรดรับภารกิจโปรดรับภารกิจโปรดช่วยลบพิงเหอดำเนินเรื่องย่อยตอน วัดเจ้าหัวให้สำเร็จเป้าหมายคือค่าภาพลักษณ์เชิงบวกจะต้องเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่าสองร้อยแต้ม ค่าภาพลักษณ์เชิงบวกเหรอ เฉินชิงชิวเก็ตทันทีในที่สุดก็นึกเนื้อเรื่องของวัดเจ้าหัวในนิยายออก ตรงนี้ต้องขอพูดถึงจิน จิ๋วจงจินพ่อของซาหัวหลิงก่อน ผู้สูงศักดิ์แห่งเผ่ามารที่แสนจะดวงซวยผู้นี้หลังจากถูกลูกสาวตัวเองเห็นขี้ดีกว่าไส้ทำให้เสียเขตปกครองไประหว่างที่ระหกระเหินอยู่แดนใต้ เลยไปรวมหัวกับพวกปลายหัวหวังกลับมาทวงความเป็นใหญ่และตามหาตัวลั่วปิงเหอเพื่อแก้แค้นแต่เมื่อเจอกับรัศมีร่างทองคำที่ไม่มีวันบุบสลายของพระเอกชีวิตนี้ก็อย่าได้หวังว่าจะบรรลุเป้าหมายอันงดงามทั้งสองอย่างนั่นเลยแผนการของจิวจ้งจินต้องประสบกับอุปสรรคครั้งแล้วครั้งเล่า ในใจย่อมฮึดฮัดฟึดฟัดพอฮึดฮัดฟึดฟัดแล้วทำอย่างไรล่ะ ก็ต้องไปหาคนอื่นมาระบายความโกรธดังนั้นคนอื่นที่เขาไปหาก็คือวัดเจ้าหัว พฤติกรรมนี้ช่างเหมือนกับเอาเรื่องซาหูหลิงบุกสยงติงเฟิงมาเล่าใหม่เลยช่างไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเหมือนกันเป๊ะรนหาที่ตายแท้ๆตอนเสินหยวนอ่านนิยายยังด่าอยู่เลยแม่งสมกับเป็นพ่อลูกกันจริงๆแผนใหม่เอี่ยมที่วงจรสมองคิดได้ถึงมีแต่ความกากเหมือนกัน ในนิยายดั้งเดิมเนื่องจากจิวหยงจินส่งทหารสวะสวะขยงหนึ่งมาสร้างความรำคาญให้ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกวัดเจ้าหัว สาเหตุที่วัดเจ้าหัวจัดงานชุมนุมไม่ใช่เพื่อรับมือกับเทียนหลางจินหากแต่เพื่อจัดการพวกเผ่ามารที่อยากหาพื้นที่ออกสื่อให้ตัวเอง ทว่าวัตถุประสงค์ในการประชุมจะเป็นอะไรนั้นไม่สำคัญที่สำคัญก็คือ วัดเจ้าหัวจะเป็นเนื้อเรื่องที่ทำให้ภาพลักษณ์ในเชิงบวกของลั่วปิงเหอเพิ่มสูงขึ้น เผ่ามารในสังกัดของจิวหยงจินปะทะเข้าไม่ใช่ปะทะปะปนเข้ามาอยู่ท่ามกลางฝูงชนรอจังหวะลุกขึ้นก่อการ หมายให้ลา หัวโล้นพวกนี้รู้ฤทธิเดชเสียบ้างคัดจากนิยายดั้งเดิมวงเล็บแต่พวกเขาก่อเรื่องได้ไม่กี่วิก็ถูกลั่วปิงเหอเหยียบมิดอย่างสวยงามและองอาจเปิดตัวแบบนี้ภาพลักษณ์เชิงบวกย่อมขยับขึ้นมาได้เล็กน้อยอย่างน้อยก็สามารถเปลี่ยนจากโหดเหี้ยมอำมหิตเป็นกึ่งธรรมะกึ่งอธรรม เสิงชิงชิวนิ่งเงียบไม่ส่งเสียงสอดสายตา สอดสายสายตามองไปรอบๆจริงดั่งคาดเขาพบว่าในฝูงชนมีคมกลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งท่าทางสอบพิรุธดีมากตัวประกอบก็เตรียมไว้ให้เสร็จสรรพ สามนักพรตหญิงคนงามเดิมก็เป็นตัวประกอบสำคัญในฉากนี้เช่นกันมีชาวฮาเร็มคอยตีขนาบประสานกันทั้งนอกและในสัมฤทธิ์ผลในการยกระดับภาพลักษณ์ก็ย่อมสูงแต่ว่าตอนนี้พวกนางกลายเป็นแค่ขามุงไปแล้วอย่างสิ้นเชิงนี่สิ สรุปแล้วเอาบทของตัวละครหญิงมาให้เขาเล่นสินะ อูหวังกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่าในห้วงฝันนั้นเทียนหลางจินอาศัยร่างที่ได้มาใหม่ กวาดล้างภพมนุษย์จนนองเลือดถึงขั้นเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า อาตมาเข้าใจว่านี่ถือเป็นการสำแดงพลังของเขาให้พวกเราได้รู้ และยังเป็นนิมิตบอกว่าเขาจะกลับมาแก้แค้นเรื่องการศึกที่บรรพตน้ำค้างขาว มีคนเอ่ยว่าในเมื่อเทียนหลางจินกายเนื้อดั้งเดิมเสียหายไปแล้ว ต่อให้เขาอยากแก้แค้นก็คงไม่น่ากลัวหรอกกระมัง อูหวังเตือนว่า ห้ามดูเบาเทียนหลางจินเด็ดขาด เขาเป็นผู้สืบสายโลหิตมารฟ้าที่ได้รับการยอมรับว่าแข็งแกร่งที่สุดในเผ่ามาร แข็งแกร่งไร้เทียมทานกว่าผู้ใดในอดีต อีกทั้งผู้ช่วยของเขานอกจากจูจูหลาง ผู้จงรักภักดีทั้งเก่งกล้าสามารถและกลับมามีร่างกายปกติแล้ว เขายังมีลูกชายอีกคนหนึ่งด้วย ทุกคนตกตะลึงไปตามๆกัน กระซิบกระซาบกันเป็นการใหญ่ ซูฉีเหยียนมีลูกกับเขาหรือนี่เป็นผู้ใดล่ะ นางมิใช่ได้รับคำสั่งให้ทำเป็นการประจบเอาใจเทียนหลางจินเท่านั้นหรือจะเป็นไปได้อย่างไร บางคนเจาะจงกว่าคนอื่นหน่อยคิดไปถึงเรื่องการสืบพันธุ์ข้ามสปีชีส์เลยทีเดียว คนกับมารมีลูกด้วยกันได้จริงหรือ ร่างกายไม่แตกต่างก็น่าจะเป็นไปได้กระมัง อูหวังใต้ซือกล่าวว่าแม้ซูซีเหยียนเข้าใกล้ เข้าใกล้เทียนหลางจินตามคำสั่งของอาจารย์ แต่หากไม่ใช่ตัวเองเข้าล่อ จะทำให้เขาเชื่อใจได้อย่างไร อาตมาคิดว่าตอนแรกนางก็คงจำกัดขอบเขตอยู่ ทว่าเผ่ามารเชี่ยวชาญวิชาล่อลวงจิตใจผู้คนยากป้องกัน หากไม่ระวังก็จะพลาดพลั้งล่วงหล่นลงไปหลุมพรางของมารตนนั้น จนเสียใจไปตลอดกาล ตอนที่วางแผนล้อมปราบนางก็ตั้งครรภ์เสียแล้ว ส่วนลูกของพวกเขาสองคนทุกท่านล้วนรู้จักคุ้นเคยเป็นอย่างดี ซึ่งก็คือลั่วปิงเหอผู้ยึดครองวังห้วนฮวานั่นเอง พอเล่าเรื่องนี้ออกมาเสียงกระซิบกระซาบในวิหารใหญ่แปรเปลี่ยนเป็นคลื่นเสียงขนาดยักษ์ในชั่วพริบตา เฉินชิงชิวแอบมองลั่วปิงเหออย่างอดใจไม่อยู่ ตอนแรกลั่วปิงเหอฟังฟังไปก็ยังมีแก่ใจยิ้มเยาะขบขันอยู่เลย แต่ยิ่งฟังสีหน้าก็ยิ่งกระด้างขึ้น เวลานี้รอยยิ้มหายหมดสิ้นไม่เหลือ หน้าออกจะดูซีดๆอยู่บ้าง มีเพียงสองตาที่แผ่ประกายเย็นเยือกประดุจโลกน้ำแข็ง เย่ชิงหยวนใช้ข้อนิ้วไล่ด้ามกระบี่เสียนสู้ช้าๆกล่าวว่า ข้ามีวาสนาได้เคยพบผู้อาวุโสซูซีเหยียนครั้งหนึ่งในงานชุมนุมเซียนเมื่อหลายปีก่อน ลั่วปิงเหอหน้าตาเหมือนท่านแม่ของเขาถึงเจ็ดส่วน ข้ายังนึกว่าเป็นแค่ความบังเอิญอย่างไรเสียบนโลกนี้ย่อมมีคนที่หน้าตาคล้ายคลึงกันอยู่ ไม่น้อย แต่ในเมื่อเขามีสายเลือดมารฟ้าอยู่ในกายครึ่งหนึ่ง ก็ยากจะบอกว่าเป็นความบังเอิญแล้ว ชายหนุ่มของสำนักป้าซีจงผู้นั้นพูดสอดขึ้นอีกครั้งว่า หากนางไม่เต็มใจก็ไม่อาจตำหนินาง แต่ในเมื่อรู้ว่าเป็นลูกของเผ่ามารกลับยังปล่อยให้เขาเกิดมาอีกหรือ มีคนพยักพเยิดตามทันที ถูกต้องไม่ปล่อยให้คลอดออกมาเสียแล้ว และจะมีลั่วปิงเหอได้อย่างไร ซูซีเหยียนทำไมไม่ทำแท้งเจ้ามารหัวขนตนนี้ไปเสีย ช่างน่าละอายนักน่าละอายจริงแท้มิน่าเล่าถึงไม่เคยได้ยินใครเอ่ยชื่อซูซีเหยียนผู้นี้เลย เกิดเรื่องอื้อฉาวเช่นนี้ขึ้นต้องปิดบังเอาไว้อยู่แล้ว หากสำนักข้ามีคนทำผิดเช่นนี้ ถ้าไม่ฆ่าตัวตายไปเสียเดี๋ยวนั้นคงรู้สึกผิดต่อศิษย์ร่วมสำนักยิ่งนัก ได้ฟังเช่นนี้อูเฉินไต้ซือทำท่าเหมือนจะพูดแต่กลับหยุดเอาไว้ เขาส่ายหน้าน้อยๆสุดท้ายก็กล่าวว่า ความจริงเรื่องนี้เกี่ยวพันกับชื่อเสียงของสตรีอีกทั้งสีกาซูก็สิ้นชีวิตไปแล้ว หากไม่ใช่เป็นสถานการณ์ผิดธรรมดาที่ไม่อาจปิดบังไว้อีกต่อไป เรื่องนี้จะไม่มีทางเปิดเผยออกมาเด็ดขาด สายเลือดเผ่ามารแข็งแกร่งโลหิตมาร ทารกมารในครรภ์เชื่อมโยงกับชะตาชีวิตของมารดา การทำแท้งเวลานั้นอันตรายมาก สีกาชูหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรียอมรับเรื่องนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ยิ่งไม่อาจทนรับสายตาของผู้อื่น กงจู่เฒ่าจึงให้นางดื่มยาชุดหนึ่งเพื่อทำลายเลือดของเผ่ามาร พระพุทธองค์ทรงเมตตาทุกท่านยังคงกราบวาจาให้น้อยเถิด เออไม่ใช่ <laughs> ข้ามไป <laughs> กงจู่เฒ่าจึงให้นางดื่มยาชุดหนึ่งเพื่อทำลายเลือดของเผ่ามาร หลังจากดื่มยาแล้วนางก็ออกจากวังห้วนฮาวาไปนับแต่นับแต่นั้นก็ไม่มีข่าวคราวอีกเลย พระพุทธองค์ทรงเมตตาทุกท่านยังคงกล่าววาจาให้น้อยเถิด ให้น้อยหน่อยเถิด ลั่วปิงเหอสีหน้าไร้ความรู้สึกแต่นิ้วมือกลับเหยียดออกแล้วงอเข้าสองสามทีโดยไม่รู้ตัว มีคนผู้หนึ่งที่อยู่ใกล้พวกเขาสองคนกล่าวพึมพำว่า ชู้รักที่ได้เสียกันก็แตกหักไม่มองหน้ากันเลือดในอุทรยังตัดใจทิ้งได้ไม่เหลือเยื่อใย หญิงผู้นี้ช่างเลือดเย็นและอำมหิตจริงๆ ถูกต้องถูกต้องหากโชคดีกว่านี้ไม่ถูกมารผู้นั้นล่อลวงเสียก่อน สร้างความดีความชอบใหญ่หลวงปานนี้อนาคตต้องสดใสเป็นแน่ หากอยู่มาจนปัจจุบันคงเป็นผู้มีชื่อเสียงแล้ว ถึงจะมีความดีความชอบใหญ่หลวงแค่ไหนแล้วอย่างไรล่ะ ลอบคบหาเผ่ามารอุ้มท้องมารหกคนพันนั้นน่าสะอิดสะเอียนแท้ ความดีความชอบแบบนี้ต่อให้ทูลหัวทูลเกล้ามาประคองมาให้ข้าก็ไม่เอาเด็ดขาด ซูซี่เหยียนเองก็คงรู้ตัวว่าไม่มีหน้าไปพบปะผู้คนนั่นแหละถึงได้ออกจากสำนักไป ชายหนุ่มจากสำนักป้าซีจงผู้นั้นจู่ๆก็กล่าวขึ้นว่า จะว่าไปนับแต่ต้นจนจบการตัดสินใจล้อมปราบเทียนหลังจินโดยไม่มีหลักฐานปราศจากข้อเท็จจริง อาศัยเพียงคำพูดไม่กี่คำที่กงจูเฒ่าบอกต่อมาอีกทีเท่านั้นเองนะหรือ สุดยอดเลยคนนี้ ในวิหารใหญ่เงียบกริบทันควัน คนผู้นั้นยังไม่รู้สึกพร่ำต่อ ข้าก็แค่ลองถามดูพวกท่านจะฟังหรือไม่ก็แล้วแต่เถอะ ทว่าอาศัยฟังความข้างเดียวจากกงจูเฒ่าก็ระดมกำลังกันมาล้อมปราบเช่นนี้ ข้าว่าที่พวกท่านทำไปมันใช้ได้จริงๆหรือ ตั้งแต่ต้นจนจบคิดยังไงเขาก็จะเหมือนมันอยู่แค่เรื่องเดียวก็คือ ถูกคนรักหลอกเอาไม่ใช่หรือ อีกอย่างเป็นสาวเป็นนางแต่ยังถูกใช้ให้เอาตัวไปใกล้ชิดพวกต่างเผ่าต่างพันธุ์ที่อันตราย บอกให้นางหลอกลวงผู้คนอีกทั้งยังให้นางดื่มยาพิษขับลูกในท้อง สุดท้ายทำร้ายจนนางต้องกล้ำกลืนความแค้นเดินจากไปข้าว่ามันแย่มากเลยนะ สำหรับป้าซีจงของเราไม่เคยทำเช่นนี้ทั้งไม่สนับสนุนด้วย คำพูดนี้ทำเอาเสินชิงชิวตกตะลึงไปเลยทีเดียว ดูไม่ออกเลยว่า พี่ชายท่านนี้ถึงแม้จะ เค วาย ตลอด ไม่คาดเลยว่าคราวนี้จะสามารถ เค วาย ด้วยคำพูดที่เป็นเหตุเป็นผลขนาดนี้เหมือนตัวประกอบที่ ไอ คิว เกินระดับมาตรฐานเลย เค วาย ก็คืออะไรอะ เค วาย เป็นแสลงที่รับมาจากภาษาญี่ปุ่นแปลว่า แปลว่าไม่รู้จักอ่านบรรยากาศ กูกาโยมานะอะไรเนี่ย ไม่รู้จักอ่านบรรยากาศ หมายหมายถึงว่า ทำอะไรที่ ไม่เข้ากับคนกลุ่มใหญ่ในตอนนั้นเนี่ยเนาะไม่ดูบรรยากาศ ดื่มน้ำกัน อ่ามิตรบุตรผู้ที่ทำลายความเงียบยังคงเป็นอูหวังใต้ซือเขาเลิกคิ้วขาวโพลนขึ้นพนมมือกล่าวตำหนิว่าคำพูดนี้เหลวไหลเกินไปแล้วนับแต่โบราณมาเผ่ามารรุกรานภพมนุษย์เข่นฆ่าสังหารไม่หยุดมาตลอดหรือจะรอให้เทียนหลางจินเอาเลือดล้างภพมนุษย์จริงๆเสียก่อนจึงค่อยสำนึกเสียใจทีหลังหรืออีกอย่างในฐานะหนึ่งในผู้นำของสี่สำนักคงจู่เท่าจะหลอกลวงเหล่าผู้ฝึกวิชาเซียนไปใหญ่เขาได้ประโยชน์ตรงไหนหรือลอบคบชู้กับเผ่ามารจนมีเผ่าพันธุ์ปีศาจมาเกิดไม่อาจเก็บไว้ได้แต่เจ้ามารหกคนนั่นชะตาแข็งนักต่อให้กินยาขับก็ไม่อาจกำจัดเจ้าเด็กนั้นได้ คำพูดนี้กล่าวได้เฉียบขาดและองอาจผึ่งผายมากเสียงปรบมือสนั่นทันทีอูเฉินใต้ซือกลับมีสีหน้ารับไม่ได้ยกสองมือประนมสวดมนต์พึมพำอาเมตพุทธใช่ว่าจะมีคนรู้สึกว่าทำแบบนั้นจะออกโหดร้ายไปแล้วแต่พอได้ฟังคำพูดของอูหวังเมื่อครู่ก็เกิดความฮึกเหิมคล้อยตามบรรยากาศ เปลี่ยนความคิดเสียใหม่เจ้ามารหกหนนั้นก็คือลั่วปิงเหินนะมีตรงไหนคู่ควรให้น่าสงสารเล่าจึงปรบมือตามไปด้วย ลั่วปิงเหอหลับตานิ่งเหมือนกำลังฟังและเหมือนกับใจลอยไปที่อื่นเช่นกัน ใบหน้าที่เริ่มจะดูอ่อนโยนขึ้นในช่วงไม่กี่วันนี้กลับมาเย็นชาดุจน้ำแข็งอีกครั้งบรรดาผู้คนในวิหารใหญ่กำลังสาปแช่งอย่างขบเคี้ยวเคี่ยวฟันที่เขารอดจากความตายมาได้ หากเขาตายตั้งแต่อยู่ในท้องจะเป็นเรื่องน่ายินดีขนาดไหนแต่ตัวเขากลับทำเหมือนไม่ได้ยินสักคำ ตามสคริปต์ที่คิดเอาไว้เหตุการณ์ตรงนี้ความจริงแล้วควรดำเนินไปเช่นนี้เหล่าเจ้าสำนักหารือกันอย่างเคร่งเครียดว่าจะจัดการกับเทียนหลางจินอย่างไร จู่ๆมีเผ่ามารเข้ามาก่อกวนอาละวาด ลั่วปิงเหอสู้กับคนจากเผ่ามารที่แฝงตัวเข้ามาทำให้เพิ่มค่าภาพลักษณ์เชิงบวกและยกระดับความรู้สึกดีๆแต่เพราะขาเมาส์กลุ่มนี้ขุดคุ้ยเรื่องราวแต่หนหลังของลั่วปิงเหอประเด็นเลยเบี่ยงไปซะแล้วเฉินชิงชิวมองลั่วปิงเหอที่นิ่งเงียบไม่พูดไม่จา ก็นึกเสียใจกะทันหันไอ้เควสวัดเจ้าหัวเนี่ยเขาไม่น่ารับเลยว่ะ อูเฉินไต้ซือถอนใจเอ่ยว่าทำไมต้องพูดจาเช่นนี้ด้วยสีกาชูน่ะฮ่าสีกาซูออกไประหกระเหินอยู่ข้างนอกตามลำพังคนเดียวกงจูเฒ่าส่งคนไปตามหาอยู่หลายปีก็ไร้ผลก่อนตายจะทุกข์ทรมานสักเพียงไหนก็สุดจะรู้ แม้ลั่วปิงเหอมีสายเลือดเผ่ามารอยู่ครึ่งหนึ่งแต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยกระทำเรื่องบั่นทอนคุณธรรมเสื่อมเสียจารีตเลย อูหวังแย้งว่าศิษย์น้องอย่าได้เมตตามั่วซั่วที่เมืองจินหลันเจ้าถูกทำร้ายถึงขนาดนั้นสมควรแจ่มแจ้งแล้วว่าเผ่ามารเจตนาชั่วช้าปานไหนจะจัดการพวกมันยังคงใช้วิธีตัดไฟแต่ต้นลมจึงจะดีที่สุดพ่อลูกคู่นี้วางแผนกันมานานสมคบคิดกันกลับมาทวงความเป็นใหญ่หมายทำลายล้างพวกเราให้ให้ท้ายพวกมันหาใช่การก่อกุศลหากแต่เป็นการใจอ่อนเยี่ยงสตรี ลงท้ายจะอเด็จอนาถยิ่งกว่าในฝันอีก หากฝันว่าฉันและเธอ หลวงจีนอู้หวังผู้นี้ถึงแม้พลังการฝึกปรือไม่เลวกับอารมณ์รุนแรงเกินไป นอกจากผมน้อยแล้วที่เหลือก็แทบไม่มีความเป็นพระเท่าไหร่ <laughs> ไม่น่ามาแบกไม้เท้าพระธรรมเลยนะเนี่ยน่าจะไปแบกขวานเป็นหลีขุยดีกว่าอูเฉินเสียอีกดีกว่าอูเฉินเสียอีกที่พลังยุทธงั้นๆแต่จิตใจเปี่ยมเมตตาสงบนิ่งคู่ควรกับคำว่าใต้ซือมากกว่านัก พระคุณเจ้าก็ยังถึงจะถูกตำหนิทีหน้าก็ไม่เปลี่ยนและไม่แก้ตัวด้วยสมคิดวางแผนหรือนี่ยังไม่แน่กระมัง หลีขุยคือใครหลีขุย หลีขุยก็คือตัวละครจากเรื่องร้อยแปดวีรบุรุษแห่งเขาเลียงซานหรือช่องกวังใช้ขวานเป็นอาวุธมีฉายาว่าลมหมุนสีดำซึ่งบอกถึงอุปนิสัยหุนหันเจ้าอารมณ์ชอบใช้กำลังอ๋อ ถึงไหนได้เนี่ย อูเฉินเสียอีกอ๋อ ถึงจะถูกตำหนิสีหน้าก็ไม่เปลี่ยนและไม่แก้ตัวด้วยสมคบคิดวางแผนการหรือนี่ยังไม่แน่กระมังทางฝั่งวัดเจ้าหัวพระชั้นผู้ใหญ่สองรูปยังถกเถียงกันจู่ๆเย่ชิงหยวนก็เอ่ยว่า ไม่ว่าพวกเขาจะสมคบคิดกันหรือไม่แต่มีสิ่งหนึ่งที่แน่ใจได้ก็คือลั่วปิงเหอหาใช่คนดีกระไรไม่ ลั่วปิงเหอหาใช่คนดีกระไรไม่ เย่ชิงหยวน เย่ชิงหยวนนี่เป็นหัวหน้าเจ้าสำนักชางหยงซานเนี่ยโอ้ตายมาหาว่าลูกหามาหาว่าพี่รัวเราได้ไงเนี่ย เขากล่าวเสียงดังชิงชิวยังไม่ออกมาอีกเฉินชิงชิวคนที่หลังลุกชันอิดออดอยู่สองสามวิจึงค่อยลุกขึ้นช้าๆเขามีความรู้สึกเหมือนเป็นเด็กตัวเด็กประถมที่ถูกคุณครูเรียกไปด่าหน้าชั้น ใต้หนังหน้าร้อนผ่าวแต่ดีที่หน้าหนาภายนอกถึงจะดูสงบนิ่งเขาค้อมกายคารวะทีหนึ่งศิษย์พี่เจ้าสำนักไม่เห็นเขาแล้วคนที่อยู่ข้างๆเขาเลยถูกพบเห็นไปด้วยมีคนตะโกนลั่นทันทีลั่วปิงเหอเป็นลั่วปิงเหอเขาจริงๆด้วยปะปนเข้ามาตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยเฉินชิงชิวก็อยู่เขายังไม่ตายเนี่ยตอนนั้นข้าเห็นเขาระเบิดพลังทิพย์ที่เมืองว่าเย่กับตาเลยนะ ในบรรดาเสียงเหล่านี้ส่วนใหญ่ทำราวกับเห็นผีแต่ว่ากลับมีเสียงอ่อนหวานของสตรีอยู่ด้วยซึ่งก็คือนักพรตหญิงคนงามสามอนงของอารามเทียนอีนั่นเองทั้งสามคนจับแขนกันเองแน่นแก้มแดงขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวที่น่าประหลาดก็คืออาการแดงนี้ช่างเหมือนใบหน้าแดงเรียกเพราะเฉินชิงชิว เย่ชิงหยวนนั้นมองเขาถามเสียงเรียบว่า หลายวันนี้ก่อเรื่องวุ่นพอแล้วหรือยัง เย่ชิงหยวนไม่เคยใช้น้ำเสียงน่ากลัวเช่นนี้กับเขามาก่อนเลยดีกรีความแรงของคำว่าก่อเรื่องวุ่นเท่ากับเอาไม้เรียวฟาดกันเลยทีเดียวดูท่าเมื่อกี้หลิวชิงเกอคงนินทาเขาไปไม่น้อยแน่เฉินชิงชิวสาบานกับตัวเองว่าสักวันจะขโมยกระบี่เฉินหลวนมาสับเนื้อขาหมูจากห้องครัวของเจ้ายอดเขาทั้งสิบสองให้ละเอียดเอาให้กระบี่มันเยิ้มไปเลย ดึงประเด็นก่อนหน้านี้กลับมาก่อนดึงประเด็นกลับมาหน่อยเถอะ ช่วยเทความสนใจไปยังเผ่ามารที่มันปะปนเข้ามาในวัดหน่อยไม่ได้หรือไงแล้วแบบนี้จะเพิ่มค่าความภาพลักษณ์เชิงบวกยังไงเล่า เขากำลังคิดจะทำอะไรสักอย่างเพื่อให้คนอื่นสังเกตเห็นจุดที่ผิดปกติของคนต่างเผ่าซึ่งปลอมตัวเป็นศิษย์สำนักปลาซิวปลาสร้อยเหล่านั้นอูหวางกระแทกไม้เท้าพระธรรมกับพื้นกล่าวเสียงลั่น ลั่วปิงเหอเจ้าเอาตัวเองมาส่งให้ถึงที่นับเป็นการแก้ปัญหาทีเดียวเจ้าพูดมาเลยดีกว่าเทียนหลางจินวางแผนจะทำการอย่างที่ปรากฏให้เห็นในห้วงฝันตอนไหน น้ำเสียงลั่วปิงเหอเย็นชานั่นมันเรื่องของเขาเกี่ยวอะไรกับข้าอูหวังแค่นเสียงพวกเจ้าเป็นพ่อลูกกันจะไม่เกี่ยวกับเจ้าได้อย่างไร ลั่วปิงเหอกล่าวอย่างไม่สนใจจะดีว่าเขาไม่ใช่พ่อข้า อูหวังเอ่ยว่าหลักฐานมัดตัวปานนี้เจ้ายังจะเถียงข้างๆคูๆอีกหรือเจ้าเข้าใจว่าทุกคนที่นี้เป็นเด็กสามขวบกันทั้งนั้นหรือไร ลั่วปิงเหอส่ายหน้าไม่รู้ยึดมั่นถือมั่นอะไรอยู่แต่ย้ำประโยคเดิมว่าเขาไม่ใช่พ่อข้าอูหวังแค่นเสียงที่เขาว่าคนเลวอยู่ได้พันปีนี่มันจริงแท้หากซูซีเหยียนกำจัดเจ้าทิ้งไปแต่แรกก็หมดมลทินไปแล้วคำพูดนี้ออกจะโหดร้ายเกินไปลมหายใจลั่วปิงเหอเหมือนจะสะดุดชั่ววูบดวงตาเรืองแสงสีแดงวาบเสิงชิงชิว ไม่อาจมัวคิดมากอยู่อีกคว้ามือเขาไว้มั่น หลิวชิงเกอยืนกอดอกอยู่ด้านหลังเย่ชิงหยวนเห็นเสิงชิงชิวจับมือถือแขนลั่วปิงเหอต่อหน้าทานกำนัลเส้นเอ็นเขียวๆบนหน้าผากก็เต้นตุบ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 นี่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  หลิวชิงเกอทั้งโมโหทั้งไม่อยากพูดมากเลยทำเสียงนี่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 อย่างดุดันแต่กลับไม่มีอานุภาพอะไรเสินชิงชิวไม่ให้ความสนใจแม้แต่น้อยหากลั่วปิงเหอโทสะกำเริบขึ้นมาในสถานการณ์เช่นนี้คงไม่สนุกแน่ ปัญหามันไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์เชิงบวกไม่อาจขยับขึ้นแต่ที่สำคัญคือ ด่านวัดเจ้าหัวไม่สามารถฝ่าโดยใช้กำลังนี่สิจะใช้พลังทิพย์หรือถ้าหลายร้อยคนในที่นี่รวมกันใช้พลังทิพย์ซัดใส่ลั่วปิงเหอคนเดียวเขาก็จบเห่แล้วหรือจะใช้ปราณมารนี่คือวัดเจ้าหัวที่มียอดฝีมือในการสร้างเขตอาคมมากมายเป็นดง ที่ชำนาญสุดก็คือการสะกดมารขืนใช้กำลังเข้าสู้ ไอคิวคงได้ตกต่ำจนไปอยู่ระดับเดียวกับซาหัวหลิงและพ่อแน่นอน ลั่วปิงเหอกล่าวเสียงเย็นซูซีเหยียนคือผู้ใดท่านแม่ของข้าเป็นเพียงหญิงซักผ้าคนหนึ่งเท่านั้น สนชิงชิวสะกดเสียงต่ำที่อูหวังเล่าหาใช่เรื่องเท็จทั้งหมดกงจูเฒ่าเป็นคนแบบไหนเจ้าก็รู้ดีเรื่องอดีตที่สองคนนี้เล่ามาจากจะเชื่อถือได้แค่ไหนนั้นตอนนี้ให้ลืมทุกอย่างไปก่อน ที่เขาใช้คือน้ำเสียงยามอาจารย์สั่งสอนศิษย์สงบนิ่งและลงความเห็นอย่างเป็นกลางเท่าที่จะทำได้ลั่วปิงเหอกระตุกแขนเขาเหมือนจะหาข้อพิสูจน์และตอกย้ำตัวเองในทีสุจุนเทียนหลังจินไม่ใช่พ่อข้าข้าไม่ต้องการพ่อ สนชิงชิวไม่รู้ว่าสมควรพูดอะไรดี ได้แต่กุมมือลั่วปิงเหอเพื่อบอกเป็นในว่าให้อยู่เฉยไว้ก่อน ผู้ชายข้าใครอย่าแตะ ในนิยายดั้งเดิมภูมิหลังของลั่วปิงเหอไม่มีการนำมาเปิดเผยเสียละเอียดขนาดนี้เสินชิงชิวเลยมองไม่ออกว่าเรื่องนี้มีผลกระทบต่อลั่วปิงเหอใหญ่หลวงแค่ไหนแต่ท่าทางจะไม่ใช่แค่ผู้ปลอบไม่กี่คำลูบหัวไม่กี่ทีก็แก้ไขปัญหาได้เสียแล้ว ด้วยความหวังจางๆและความคิดเพ้อฝันที่เลือนรางอยู่ในใจมานานล้วนถูกบดขยี้อย่างไร้ความปราณีจนสิ้นพ่อไม่ใช่พ่อลูกไม่ใช่ลูกเทียนหลางจินในฐานะที่เป็นเผ่ามารเลือดบริสุทธิ์เดิมก็ชืดชาต่อความสัมพันธ์ในครอบครัวอยู่แล้วยิ่งต้องมาทนทุกข์ทรมานเพราะมนุษย์และซูซีเหยียนกระทั่งความเกลียดชังยังเผื่อแผ่มาถึงลั่วปิงเหอด้วยดังนั้นในสุสานศักดิ์สิทธิ์จึงไม่ได้เอ่ยถึงความสัมพันธ์ระหว่างกันแถมยังลงมืออย่างไม่ปราณี สำหรับพ่อลูกคู่นี้ซูซีเหยียนเลือกอย่างชัดเจนแล้วหลอกลวงใช้ประโยชน์เกลียดชังปฏิเสธมองเห็นเป็นเรื่องน่าละอายและทอดทิ้ง ส่วนลั่วปิงเหอก็ไม่เป็นที่ต้องการของพ่อแม่อูหวังขมวดคิ้ว นี่แหละเผ่ามารละวาจาแบบนี้ก็พูดออกมาได้ลั่วปิงเหอเอาหูทวนลมหากเขาเป็นพ่อข้าทำไมเขาถึงไม่พูดอะไรยายเขาจึงไม่บอกข้าล่ะอย่างตอนจับลั่วปิงเหอซ้อมก็พูดอยู่ประโยคเดียวไม่แสดงอารมณ์ว่าเขาเหมือนแม่เหมือนเหมือนเหมือนและจากไปละ ก็ไม่มีอะไรอีกเลย เซินชิงชิวอับจนคำพูด ตามความคิดของเขาความเป็นไปได้มากที่สุดเป็นไปได้ว่าเพราะเทียนหลางจีนป่วยเป็นโรคจิตอย่างนั้นหรือ บรรยากาศดูไม่ถูกต้องเซินชิงชิวหมดอารมณ์จะแขวะเขาหันกลับมากล่าวว่าทุกท่านโปรดอยู่ในความสงบที่ลั่วปิงเหอปรากฏกายขึ้นที่วัดเจ้าหัวในตอนนี้หาใช้หาใช่เพื่อมายุยุหรือมีเจตนาร้ายอูเฉินใต้ซือกล่าวอย่างเห็นพ้องถูกต้องศิษย์พี่ฟังเจ้ายอดเขาเซินกล่าวสักคำก่อนก็ไม่เสียหาย เฉินชิงชิวมองเขาอย่างขอบคุณอูหวังกับเพ่นเสียงเยาะมิได้มีเจตนาร้ายหรือเช่นนั้นนี่คืออะไร ประโยคสุดท้ายเขาตะเบงเสียงพูดในหมู่ฝูงชนจู่ๆปรากฏหลวงจีนฝ่ายบูห่มจีวรสีทองแดงหลายสิบรูปควบคุมตัวคนกลุ่มหนึ่งไว้ก่อน จับตัวกดลงกับพื้นผู้ที่ถูกจับกดกับพื้นมีปราณมารสีดำแผ่ออกมาจากร่าง ทันใดนั้นในวิหารใหญ่ก็เต็มไปด้วยเสียงเหล่านี้อย่างถูกจังหวะและสมเหตุผล จบ ตอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ